เราก็มาอยู่กับหนึ่งในผู้ที่ทำโรตารี่อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือพี่เล็กใจกล้าสวัสดีครับพี่เล็ก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับแล้วเราก็มาดูคันนี้กันหน่อย พูดถึงสาม
ครับ
Rotor แล้วคันนี้แน่นอน เปิดมานี่
อ่า
ยี่สิบ บี สาม Rotor นะครับ ผมดูแล้วสุลต่านสไตล์
<laughs> เครื่องสุลต่านสุลสุลต่านดูไบ
ดำทอง ดูตามดูไปครับดำทองนะครับ
<laughs> ฮะ
อันนี้การวางเครื่อง
ฮะ
ยี่สิบ บี ใน เอฟ ดี
ครับ
นะครับ
ครับ
คือหลายคนก็มีหลายสูตรก็คือปกติถ้าวางไปเฉยๆเนี่ย
ใช่ใช่
มันจะติด
ครับ
มันจะไปคล่อมถูกไอ้แหลกพวงมาลัย
ใช่ครับครับ
พี่เล็กมีวิธีแก้ไงครับ
ตอนเนี้ยเรื่องเรื่องของคานเนี่ยเราใช้ตำแหน่งเดิมแล้วก็คานเดิมแต่ว่าตำแหน่ง rack อ่ะเราจะย้ายมาข้างหน้าประมาณนิ้วหนึ่งอะครับทำฐานยึดขึ้นมานิ้วหนึ่งแล้วก็เรื่องของแข้งน้ำมันเครื่องก็ใช้เป็นอลูมิเนียมตีขึ้นมาให้เข้ากับรูปตัวคานเครื่องจะอยู่ในตำแหน่งเดิมมากที่สุดเกียร์ก็จะอยู่ในตำแหน่งเกือบเดิมครับถอยไปประมาณเซนหนึ่งครับ
อาจจะดีก็ได้เพราะว่าถอยไปปุ๊บน้ำหนักก็ไปใกล้ตรงกลางมากขึ้น
ใช่ครับก็ผมทำมาก็คันที่หกแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคันเนี่ยมันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆฮะ
อืม
มันจะค่อยๆเจอค่อยเจอแล้วค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆทีนี้คันหลังๆอะมันจะสบายแล้วคันแรกๆมารถผม
อ๋อ
<laughs> ส่วนมาก
คือเขาลองมาแล้วว่า
ใช่ใช่ส่วนมากก็ลองจากรถผมนี่แหละรถเราเป็นยังไงก็รถลูกค้าจะดีกว่าเพราะว่าเราต้องพัฒนาจากรถเราขึ้นไป
ก็คือเอารถเรานี่แหละมาเป็น step ที่ดีที่สุด
ใช่แล้วเรื่องของช่วงล่างอะผมว่ามันมันมันโอเคมันไม่เพี้ยนมาก
ครับ
ฮะน้ำหนักได้เลย
ก็ก็คือเรายังไม่ได้ไปย้ายอะไรเมนต์ข้างล่าง
ฮะ ใช่ ขาแรกครับใช่ครับแต่พวกเนี้ยมันตั้งศูนย์หาได้
ครับ ช่วงล่างยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนของซิ่งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ว่างั้นโอเคครับเครื่องทำอะไรไปบ้างคันนี้
ฮะ ตอนเนี้ยมันเป็น step diff ครับผมใช้เป็น street pod ยังไม่ได้บิด pod
ครับ
ฮะแล้วก็เทอร์โบเป็น ที เจ็ดแปด
นิยาม street pod นะครับ
street pod ก็คือเป็น port ไอดีเดิมไอเสียเดิมแต่ว่าขยายขึ้นเล็กน้อย
ครับ
ฮะแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้บิด port อ่าก็คือเหมือนทำให้ port มันใหญ่ขึ้นเล็กน้อยแค่นั้น
อ่าฮะอ๋อก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็น
ฮะ
cam ก็เปลี่ยนองศาให้มันสูงขึ้นให้มันให้ duration มันกว้างขึ้นนิดหน่อย
เล็กน้อย ใช่ใช่ก็
อ่า
ทีนี้ใน step diff เราเราต้องการให้มันติดเร็วแล้วก็มีกำลังมาก
ครับ
ในในในการ drift ครับเพราะฉะนั้นเราเราจะยังไม่บิด
อ๋อ
port
ครับ
ฮะ
พอถ้าบิด port เนี่ยมันจะคล้ายๆจะเป็นทรงรถ drag ก็คือต้องวิ่งรอบสูงอย่างเดียวกดคันเร่งจมอย่างเดียว
รอใช่ครับ ใช่ทีนี้พอ
อ่า
มันมันมันจะได้มันจะแวดก็จริงแต่พอพอจะต่อเนี่ยมันมันจะมีห้อยนิดนึง
บู
อ่ามันจะโบ
แวดอะไรอย่างงี้
ใช่ครับมันก็เลยผมก็เลยใช้ step เป็น street port ก่อนแล้วก็เรื่องของ มีลิ้นไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวใช่ครับ
มันดียังไงครับลิ้นไฟฟ้า
ตอนนี้เรื่องของลิ้นไฟฟ้ามันมันตอบสนองได้ดีมากเรื่องเรื่องของการสตาร์ทหรือการตั้งรอบหรือคันเร่งเนี่ยมันจะนิ่มแล้วก็มัน smooth มากกว่ากว่าลิ้นสายเยอะเพราะฉะนั้นมันในการจูนนะผมว่าได้เปรียบเยอะเลย
อ๋อ อืม
มันมันบวกกับเทคโนโลยีของกล่อง อี ซี ยู อะไรพวกนี้ด้วยมันฉลาดมันก็เลยโอเคที่สุดตอนนี้นะ
ครับ ใช้ traction ไหมฮะล้อเริ่มฟรีปุ๊บมีหลีลงอีกอะไรเงี้ย
มีครับก็พยายามพยายามจะใช้
มีด้วยโอ้โห ครับ
ให้ให้มันใช้ได้ให้หมด
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะทำให้คนขับเนี่ยขับได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรก็สามารถเพ่งสมาธิกับการแข่งขันได้เต็มที่
ใช่ ข้อมูลในในการทำทำเหมือนทำรถ drag เขาก็ใช้ลิ้นไฟฟ้ากัน
ครับ ครับ
อย่างเหยียบคันเร่งร้อยไปเลยแล้วเขาจะทำการล็อกรอบออกตัวอะไรให้เราเลย
อ่าล้อฟรีปุ๊บมันก็ลด
อ่า ใช่เดี๋ยวเขาจะไปของเขาเองเลยคือเราเหยียบคันเร่งร้อยไปเลยอ่านั่นแหละครับเทอร์โบก็ตอนนี้ผมใช้เป็น
อ่า ครับ ครับผม
ที เจ็ดแปด มันก็จะติดเร็วหน่อย
ครับ
ติดเร็วเต็มเร็วอะไรประมาณนี้ครับก็เราไม่ได้ไปเน้นแรงม้าอะไรมาก
ครับ อืม
ก็เลยใช้เทอร์โบให้มันเต็มเร็วมากที่สุด
ครับ
ดีกว่าใน step ของรถ drift นะครับ
ครับผมก็คือให้เอา
อ่า
response มัน
ใช่
ช่วงกลางๆเอาดีๆหน่อยอะไรเงี้ยให้มันไวๆหน่อย
ใช่ครับ ช่วงล่างก็เอ่อเซตเป็นรถ drift
ครับ
เรื่องของการเลี้ยวเยอะ
ครับ
วงองศาเลี้ยวให้เยอะมากที่สุดแล้วก็เรื่องของปีกนกปีกนกบนก็จะตั้ง camber ให้มันลบได้มากที่สุดคอม้าเนี่ยมันเป็นคอม้าซิ่งอยู่ตัวนี้ก็คือ มันเหมือนของเดิมแต่ว่าช่วงช่วงปลายเนี่ยมันจะมันจะล้มหน่อยนึงมันทำให้เลี้ยวได้มากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆต้องคือต้องซ้อมรถแล้วก็เซตรถก่อนให้ได้ก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกันไปมีเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้า
อ๋อเดี๋ยวนี้ฮิตกันมาก
ใช่ คืออันเนี้ยจะเห็นว่าไม่มีปั๊ม power แล้วก็คือเป็นมอเตอร์อยู่ที่พวงมาลัยไฟฟ้าอยู่ที่พวงมาลัยเลย
ครับ ครับ อ๋อ
นั่นแหละฮะแล้วใช้กล่องคุมจะไม่รกแล้วก็จะใช้งานได้ผมว่าน่าจะโอเค
อ่า ดีอย่างคือไม่ต้องไปนั่งมีเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรออกมาแล้วมันรั่วหรืออะไรเงี้ย
ใช่ ที่ผมไปแข่ง drift มาที่ที่เจอประสบปัญหาก็คือปั๊ม power ของโรตารี่เนี่ย มันมันรับไม่ไหวในรอบสูงๆ
โอ้เขาไม่ได้ออกแบบมาให้แบบคุณไปแวดแวดแวดอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า ใช่ คราวนี้เราเจอประสบการณ์เราก็เริ่มมาปรับเปลี่ยน
ครับ
ว่าเราต้องทำยังไงให้มันให้มันอยู่ได้
แล้วก็สำคัญนะฮะคือ ลดแรง
ครับ
ลดแรงช่วงล่างดีแล้ว
ครับ
เบรกต้องอยู่นะ
เบรกอันนี้สำคัญมากเลยครับระบบเบรกนี่จำเป็นมากที่สุดครับในการไม่ว่าจะเป็นถนนหรือว่าการแข่งขันเนี่ยครับระบบเบรกนี่ต้องต้องสุดยอด
ครับ อ่าฮะ คือยิ่งเป็นรถ drift เนี่ยคือต้องอะไรนะเบรกติดเบรกติดอ่าครับ
ใช่ใช่ใช่ต้องสั่งได้ต้องต้องสั่งได้ครับ
ต้องสั่งได้อ่าติดตรงนี้ต้องต้องติดเลย
ใช่ครับอ่าต้องแบบเหมือนสมมติเราแก้อาการรถอย่างเงี้ยเราเราเราดึงเราดึงปั๊บต้องต้องไปให้ได้เลยอย่างเงี้ยต้องแก้อาการได้ตลอดตลอดเวลา
ครับ ครับ ครับผมอ่าเราใช้เบรกของอะไรฮะ
ตอนนี้ผมมั่นใจในผ้าเบรก Nexzter แล้วก็ชุดอุปกรณ์เบรกของ Nexzter นะครับ
ครับ
ฮะเบรก Nexzter เนี่ยจะเป็นคุณภาพเดียวกับ Project Mu ของทางญี่ปุ่นนี่แหละฮะที่ใช้อยู่เนี่ยฮะค่อนข้างไม่มีปัญหาเลยในเรื่องของความร้อนในเรื่องของการ
ครับ อ่าฮะ
fade เนี่ยฮะไม่ว่าจะวิ่ง
ครับ
drift หรือ circuit เนี่ยผมว่าตอบโจทย์
อันนี้ Nexzter รุ่นอะไรฮะ
ผมใช้เป็น Pro Spec ข้างหลังถ้าเป็นเบรกชุดเบรกมือจะเป็นผ้าเบรกของตัว Race Spec
ครับ อ่าแล้วอย่างนี้บอกพี่ ผมรถบ้าน ผมไม่ได้เป็นรถ drift
ฮะ
แล้วพี่จะแนะนำให้ผมใช้เบรกอะไร
รถบ้านต้องดูดูว่ารถแรงแค่ไหนหรือว่าบ้านๆเลย
อ่า ประมาณสนุกสนุกอ่ะ step สองห้าร้อยม้าอย่างงี้
ห้าร้อยม้าก็เป็น
ซิ่งด้วยนิดหน่อย
race spec ก็เลยก็ได้ครับเป็น
ครับ
Pro Spec ก็ได้ครับ
Pro Spec ก็จะได้เบรกในความอ่าเรียกว่าเป็นในอุณหภูมิต่ำก็สมมติออกจากบ้านไปปุ๊บก็ยังพอก็ยังเบรกได้อยู่
ใช่ อ่าฮะ ใช่ใช่ฮะอย่าง race spec ก็สตาร์ทที่ศูนย์องศา
อ๋อ เอาเหรอฮะ
ใช่ฮะ
อ๋อก็ไม่ได้แบบเหมือนสมัยก่อนแบบรถแข่งที่แบบต้องไปเบรกหนักๆความมันถึงจะอยู่
อ่า ใช่ครับ
ออกจากบ้านไปเย็นๆไม่อยู่เลย
ที่ผมใช้ให้รถลูกค้าอย่างใช้คาลิเปอร์เดิมเนี่ยครับเป็น
ฮะ ครับ
RX-เจ็ด ห้าร้อยม้าขึ้นไป
อ่าอ่า
พอทำเครื่อง bridgeport อย่างเงี้ยมันแว็กมันน้อยเบรกมันแข็ง
ครับ
ทีเนี้ยเราจำเป็นต้องต้องใส่เบรกใหญ่แต่แต่ด้วยบางบางคนงบประมาณไม่เพียงพออะไรเงี้ยเราก็แนะนำเป็นตัวเลส
ครับ
race spec ใส่สี่ล้อเนี่ยเอาอยู่เลยครับคือไม่ว่าจะเบรกแข็งอะเบรกแว็กไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ
เบรกปั๊บอยู่เลยคืออยู่เลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้ครับ
อ๋อ ครับผม ก็ส่วนของการ modify เซเว่นแล้วกัน ตอนนี้ฮิตมาก มีกี่ step ครับ ใจกล้าจูนนิ่ง
ฮะ เริ่มตั้งแต่ step เอ่อเป็นเทอร์โบเดิมเลยแล้วกันเทอร์โบเดิมกล่องใบหนึ่งไม่มี sequential ก็คืออุด sequential แล้ว
ครับ
อ่าก็มีกล่องใบหนึ่งก็ step จะอยู่ประมาณสามร้อยกลางถึงสี่ร้อยกลาง
ครับ
ประมาณนี้ step สองก็คือเทอร์โบเดี่ยวแล้ว
ครับ ฮะ
ฮะแล้วก็มีก็เป็น street pod เนี่ยแหละฮะแล้วก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบเดี่ยวก็สี่ร้อยกลางถึงห้าร้อยได้
อันนี้ step สองละ
แล้วก็มี เอ่อเป็น bridgeport bridgeport ก็ เป็นเทอร์โบเดี่ยวเหมือนกันนั่นแหละก็จะมีห้าร้อยขึ้นไปถึง หกเจ็ดแปดร้อยแล้วแต่
อันนี้อ๋ออันนี้ step สามสายบ้าพลังเทอร์โบเทอร์โบใหญ่ bridgeport บึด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 อันนั้นคือก็จะออกไปในแนวซิ่ง
อ่า ใช่ แล้วก็หลังๆมาก็จะเป็นเครื่องยนต์สาม Rotor แล้วสาม Rotor นี่ก็คือพลังมหาศาลนะครับก็มีโรเตอร์สาม สามลูกก็รหัส ยี่สิบ บี ก็จะได้ความโหดอีกแบบหนึ่งเลยคือแบบแรงสนุกเลยแหละอืม
เพราะว่าความจุมันก็เพิ่มด้วย
ใช่ครับ
นะฮะก็เหมือนกับเครื่องอ่าเป็นเครื่องใหญ่อารมณ์เหมือนแบบเสียงใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ อ่าเสียงใหญ่ๆฮะแต่เร่งเร่งเนี่ยเสียงมันจะคล้ายๆพวกซูเปอร์คาร์หน่อย
ครับ
เวลาลากเสียงมันจะคล้ายๆพวกไม่ซูเปอร์คาร์ก็บิ๊กไบค์อะไรประมาณเนี้ย
อ่าก็คือเสียง
อ่าหวานๆทุก step อะเน้นใช้งานบ้านไม่ว่าจะเป็น step ที่มันจะเอาไปวิ่ง drag ได้หรือว่าไปวิ่ง circuit หรือว่า drift ได้อะไรเงี้ยผมก็พยายามเซตให้แบบว่ายังใช้ยังใช้งานบ้านได้อยู่
หลายคนก็สงสัยนะครับคำว่าเอ๊ะทำไมต้องเล็กใจกล้าคือใจถึงเหรอหรือว่ายังไงพี่คำว่าใจกล้ามีที่มาว่ายังไงบ้างครับ
ฮะ ไซก้ามาจากเอ่อชื่อสถาบันทางญี่ปุ่นนะครับก็ ผมยืมชื่อมาใช้เผอิญว่าชื่อมันโอเคดี
ครับ
แล้วก็บวกกับมันคล้องจองกับภาษาไทยใจกล้าก็เลยกลายเป็นเล็กใจกล้าไปครับ
ครับ ทำไมคือใจกล้ามันเป็นสำนักโมที่ญี่ปุ่นหรือไงฮะ
ไม่ใช่ครับเป็นชื่อชื่อสถาบันใหญ่ของทางญี่ปุ่นคือ
อ๋อ
เกี่ยวกับด้านเงินทุนทั่วโลกพอดีช่วงช่วงก่อนที่จะทำอู่ครับผมเข้าออกทางญี่ปุ่นก็คือทำอาชีพเซียงกงอยู่ครับผมก็เลยใช้ชื่อสถาบันในการจดทะเบียนเข้าออกประเทศญี่ปุ่นมันพอตมผ่านตมปั๊บเห็นชื่อใจกล้าปั๊บผ่านง่ายเลยคือโดโซโดโซเลยผมก็เลยโอเค
โอเคนะก็เป็นที่มาของใจกล้าแล้วก็พ้องคำว่าไทยคือใจกล้าอ่ะ
อ่าประมาณนั้น
ผมก็ คิดว่าพี่ใจกล้าจริงๆถามจริงพี่ว่า
ฮะ
พี่ไม่รู้สึกแบบหวั่นๆมั้งเหรอว่าเฮ้ยแบบเรามาใหม่แต่ว่ามีพวกอู่โรตารี่
ฮะ ฮะ
ที่เขาแบบเก๋าเกมอยู่แล้วนะครับทำไมที่ทำให้พี่
ฮะฮะ ครับ
ดันใจกล้าจูนนิ่งขึ้นมาได้
ผมว่ามันเป็นเรื่องของการบริการผมเป็นคนชอบแต่งรถแล้วผมต้องการให้รถคันที่ผมทำเนี่ยทั้งสวยทั้งแรงทั้งดีให้จบทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมไม่ได้มองเรื่องของเชิงพาณิชย์ณตอนแรกนะ
อ่า ครับ
อ่าผมก็เลยทำรถให้ทุกคันนะดีที่สุดไปไปมามันด้วยจำนวนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะผมก็จำเป็นต้องจดทะเบียนการค้าเงี้ยก็เลย ก็เลยต้องเปิดเป็นรูปแบบของอู่โดยปริยายไป
ก็คือเราก็ทำรถในแบบที่เราเราชอบคือเราทำจากคนเล่นรถเราอยากได้แบบนี้แบบนี้เราถูกใจแบบนี้มันดี
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เราก็ทำลูกค้าแบบนี้
ทำให้รถมันสมบูรณ์ชอบทำรถให้มันสวยแล้วก็ชอบออกงานอ่ามีทุกงานก็ไปทุกงานผมว่าสนุกกับงานอีเวนต์พวกนี้เพราะว่าผมก็เป็นคนเล่นรถคนหนึ่งพอมีโอกาสได้มาทำอู่อะไรก็ต้องดูแลทุกคนรถทุกคันให้ดีที่สุด
เริ่มเนี่ยเริ่มจากเซเว่นเลยปะเริ่มจากโลเลยไหม
อ่าจริงๆถ้าเริ่มจากโลเนี่ยประมาณสิบปี สิบปีได้ครับแต่ว่า ก่อนหน้านะผมทำอู่มาก็ ร่วมๆยี่สิบปีได้ละ
ครับ
อ่าก็ทำมาตั้งแต่เด็กอะเพราะว่าอาชีพเซียงกงก็อย่างที่บอกเด็กเซียงกงทุกคนนะทำเครื่องเป็นกันเกือบหมดก็เลยทำอู่กันมาทำอู่เสร็จรับรถเสร็จพอได้เดียวจะขึ้นญี่ปุ่นนะผมต้องเคลียร์รถให้หมด แล้วผมก็ไปอยู่ญี่ปุ่นสามเดือนกลับมาในระหว่างว่างผมก็มีรถเข้ามาทำผมก็รับเอกสองเดือนกว่าอะไรเงี้ยแล้วพยายามเคลียร์รถก่อนที่จะไปญี่ปุ่นอีกครับ
ก็ทำให้เราได้เปรียบคือการรื้อรถเราก็จะได้รื้อรถหลายๆรุ่นเฮ้ยไอ้นี่มันมีอะไรวะเวอร์ชันนี้ไอ้คันนี้มันมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ อ่า อ่าใช่ก็เกือบทุกรุ่นนะที่เป็นรถจดประกอบนำเข้าอ่ะว่ารื้อมาหมดหมดทุกอย่างตั้งแต่รถกระป๋องยันมอเตอร์ไซค์รถสิบล้อแมคโครอะไรพวกเนี้ยได้ทำหมดทุกอย่างมาแล้วครับ
แต่เซเว่นเนี่ยคือมาเริ่มเพราะใจชอบใจรัก
ใช่ครับก็ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับพอดีทางญาติญาตินะครับก็นำเข้ามาตอนนั้นช่วงจดจดสามสองแหละ
ครับ
มาจอดอยู่ในบ้านผมเนี่ยเพราะบ้านผมก็เป็นโกดัง
อืม
อ่าเป็นช่วงนั้นเป็น อาร์ อี อเมริกานะเข้ามาผมก็ดูทุกวันนะแต่ตอนนั้น ยังไม่อะไรเท่าไหร่แต่ชอบนะเออเพราะสตาร์ทฟังเสียงทุกวันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ชอบชอบพอพอมีจังหวะมีจังหวะได้ซื้ออะผมก็ ซื้อรถมาใช้เป็นชีวิตประจำวัน แล้วก็สืบเนื่องด้วยมีรถใช้งานอยู่คันเดียวเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ใช้งานอยู่แค่คันเดียว
ใช่ใช่เพราะว่าใช้เป็นรถแบบขับออกไปซื้อของไปตลาดไปขนของขับออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใช่เพราะฉะนั้นมันจะพังไม่ได้เลย
เซเว่นเนี่ยนะ ครับพี่ซื้อของ
อ่า ครับ
ก็ซื้อ
ใช่
ขับไปเที่ยวก็ขับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรถถ้ามันขับไม่ได้จริง
ใช่ อ่า
เราก็ต้องเราก็จะใช้มันไม่ได้ก็นี่เป็นเหตุหรือเปล่าฮะว่าที่ทำให้พี่ต้องทำรถเซเว่นทุกคันที่ออกไปที่นี่ให้ขับใช้งานได้จริง
ประมาณ ใช่ครับที่เห็นรถเยอะๆอะคือผมไม่ได้ทำเสร็จแล้วผมส่งรถเลยนะรถทุกคันนะลูกค้าจะให้ลองจนจบจนจบเลยไม่มีอะไรให้ทำแล้วถึงส่งรถประมาณเนี้ยไม่ใช่แบบทำวันเนี้ยแล้วมานั่งรอเอาเลยอะไรเงี้ยแล้วออกไปแล้วมีปัญหากลับเข้ามาเงี้ยเขา
ครับ ครับ
ผมก็ไม่โอเคลูกค้าก็ไม่โอเคหรอกถึงบอกว่าเดี๋ยวผมขอลองจนไม่มีอะไรจะทำแล้ว แล้วผมส่งรถดีกว่าอ่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่อยส่งรถ
ใช่ใช่ขอขอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ในระหว่างที่ทำเนี่ยมีปัญหาอะไรผมรับผิดชอบให้หมด
บางทีลูกค้าก็เข้าใจนะอารมณ์แบบเฮ้ยเห็นรถตัวเองแม่งสตาร์ทเครื่องได้แล้วกูอยากขี่อ่ะ
อยากขับ อืมใช่อยากขับ
แต่ว่าพี่เล็กบอกว่าผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยอันนั้นผมก็อาจจะให้แค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็จอดไว้ไม่ให้เอาไปใช้
อืม อ่า ใช่ อาจจะแบบออกไปด้วยกันเนี่ยไปขับไปขับลองไปอะไรเงี้ย
เอาให้หายเสี้ยนอ่ะว่างั้นเถอะประมาณนั้นพี่
อ่าพอแล้วก็มีอะไรก็กลับมาหรือว่า ทำต่อเลยไหมอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนก็ออกไปสองสามวันแล้วเอามาเก็บต่ออะไรเงี้ยก็มีเยอะ
ครับพี่เล็กเดี๋ยวเราไป
ครับ
วนๆสักนิดนึงไหม
ได้ได้ครับตอนนี้มันอยู่ในช่วงลานดินแล้วว่าเพิ่งเสร็จเมื่อคืนนี้
นะครับ ครับ เอาไม่เป็นไรพี่เอาเสียงเบาๆก็พอแล้วพี่ไม่ต้องซัดเต็มนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ
<laughs> ได้ได้ ได้ครับเจอกันครับ
ใกล้ๆหน่อยพี่เล็กใกล้หน่อยใกล้หน่อย ใกล้หน่อย